ป่ะไอดีต้องพูดหรี่เสียงมานิดนึงเดี๋ยวแซน
สวัสดีครับ EP 3มาแล้วครับ
อย่างที่สัญญาครับ
ตอนนี้
ไม่เป็นไรให้ไอดีพูดเลย
อยู่บนทางด่วน ศรีนครินทร์พัฒนาการนะครับ
อาศัย
กรุงเทพสายใหม่นะครับ
อัดนะ
ก็มุ่งหน้าไป
อาศัยเพื่อนได้อะ
นะครับ ตามภาษา
พูดเลยไอดีพูดได้
YouTube เขาบอกว่ายาวไปยาวไปนะครับยาวไป ยาวไป นะครับ วันนี้ลูกชายคนรองขับรถมาส่ง น้องชายขับรถมาส่งนะครับน้องชาย
อีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่งขับรถ มาส่ง ขับรถตู้นะครับ น้องชายขับรถตู้ นะครับก็ ผู้โดยสารเต็มคันรถนะครับเต็มคันรถ
เฮ้ยพูดเดียวสารเต็มรถเลย
ตรงนี้ มากัน
ฝ่ายสวย
ทั้งหมด ตรงนี้
สวย
ทั้งหมด5คนนะครับ5คน และอีก3คนจะไปสมทบที่สนามบินคือน้องสาวของแม่กระต้อยเขาจะไปสมทบที่สนามบินน้องสาวแม่กระต้อยนี่ตื่นเต้นมาก จัดกระเป๋าเสร็จ ตั้งหลายวันแล้วนะครับ ของผมเพิ่งเสร็จ เมื่อเช้า นะครับเสร็จเมื่อเช้า เอ๊ะเมื่อเช้าเปล่า เสร็จตอนเที่ยงนี่แหละ
ผมรู้สึกเริ่มง่วงแล้วอะค่ะ
นะครับ
แล้วเหรอคุณย่าก็ง่วงเหมือนกันอ่ะ
คุณย่าชักเริ่มง่วงแล้วหลับไปเลย
ดูป้า
หลับไปเลย
คุณย่าคุณหลานเริ่มง่วงแล้ว
เห็นไหมครับเนี่ย มาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย
มาถึงตรงอัน เอเพไอ้ใกล้จะถึง airport แล้ว
ยังไม่เห็น airport เลย
เครื่องบินลูกเครื่องบินอีก12
สถาน
กิโล
ี อ่
อีก 12 กิโล
เห็นบอกว่า อีก2 กิโลถึง airport
12
นะครับ
อีก
ฮะ
14
12
อีก 12
อีก12 กิโลถึง airport โอ้ยเราขึ้นไลฟ์เร็วไปขึ้นไลฟ์ไอขึ้น
12 11
ถ่ายคลิปเร็วไปนะเนี่ย
ไม่เร็ว
เร็วไป
ก็เดี๋ยวพ่อก็เลือกเอาก็ได้
12 กิโลถูกเขาขับไม่นานหรอก
ฮะ
เดี๋ยวพ่อก็เลือกเอา
9
ไม่เป็นไรเลือกเอาก็ตัดต่อไม่เป็นอีก
ไม่ใช่ก็
มันนะดู
8
เดี๋ยว
วิวข้างทาง
พ่อ stop อันนี้พ่อก็กด EP 3รอบใหม่ EP 3ใหม่
<laughs>
7
ก็ไม่เป็นไร EP 3ใหม่ พ่อก็กลัวว่า
6
<laughs> นี่คือเขตอะไรเขตประเวศเหรอ
ตรงนี้ถามว่าเป็นเขตอะไร
เนี่ยเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยด
น่าจะเป็นเขต
สวนหลวง
น่าจะเป็นเขตประเวศ
ูถนนหนทางเนี่ย
นะครับ
เป็นอย่างนี้พศนี้
ถนนหนทางมันเป็นอย่างนี้แหละคุณย่าว่า
ดูถนนหนทางเป็นประวัติศาสตร์
ถนนตรงนี้มันขึ้นมา
ถนนประวัติศาสตร์
จากความสามารถ
ต่อไปมันจะ
ของรัฐบาล
มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ ไหนเราก็ไม่รู้
ตอนสมัยรัฐบาลของ ภูมิใจไทยเอ้ยไม่ใช่
ห้า
รัฐบาลรักไทยรักไทยนะครับของท่าน ทักษิณนะครับ พอท่านทักษิณท่าน สร้างสนามบินสุวรรณภูมิจนเสร็จ นะครับ ผมรอสนามบินสุวรรณภูมินี่ นานนาน สนามบินสุวรรณภูมินี่สร้างใช้เวลานานมาก นานมาก ลูกชายคนรองที่ขับรถมาส่งเนี่ย ก็มีส่วนที่ในการ มาคุมงานที่สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับมีส่วน เพราะฉะนั้นเอาตระกูลผมก็ไม่เลวนะ มีคนมาสร้างสนามบินด้วย นะครับ ก็เป็นที่ภูมิใจของคุณย่าเขา นะครับ
หลับ <laughs> ข้างหลังหลับแล้ว
ใจดี เดี๋ยวไม่ได้เห็นเครื่องบินเลยนะ
ยังไม่หลับ ทำท่าเหมือนเฉย
ห้า
ไอดีจะไม่หลับง่ายๆถ้าคุณปู่ไลฟ์สด ตอนนี้ไอดีไม่พูดเลยอ่ะ
ๆเกือบหลับแล้ว
ไม่พูดเลยเกือบหลับแล้วที่ ง่วงแล้วที่ ใช่ไหมไอดี ตรงเนี้ยถนนกาญจนาภิเษก อีก1 กิโลถึงทางออกเอ้ย อีก1 กิโลถึงทางออก
โอ้
อ้าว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 
อันนี้ออกไปไหน
ฮะ
ลาดกระบังเหรอ
อ๋อออกทางนี้ลาดกระบังใช่ไหม อ๋อเนี่ยมันเป็นถนน ทางรถไฟนี่ใช่ไหม
ครับ
ดีๆลูก
อันนี้ Airport Link
อ๋อ Airport Link เหรอ แต่ Airport Link บ้านเรามันไม่เข้าจอด
ครับ
ที่สนามบินน่ะ
จอดสิ
เข้าไปจอดในสนามบินเลยป่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่ ตูเคยมาแล้วไงตอนนั้นมาส่งพี่กุ้งหรืออะไรตูนั่งรถไฟฟ้ามา
อ๋อ
หมวก
เพราะว่าพ่อเห็นไอ้ที่ปักกิ่งน่ะ มันเข้าไปจอดในสนามบินเลย
ทุกประเทศแหละเพราะว่าโดยหลักการคือเอาสนามบินไว้ไกลแล้วเอารถไฟฟ้าตามไป
อ่า เอาความเจริญตามไปใช่ไหม
คือสนามบินมันมีข้อจำกัดเรื่องความสูงตึกไงมันไม่ควรอยู่ในตัวเมือง
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นมันจะอยู่ไกลนิดนึงแล้วเขาเอารถไฟฟ้าอย่างนี้แหละ
อืม
อย่างที่ฮ่องกงสิงคโปร์หรือต่างประเทศอ่ะก็คือสนามบินอยู่ไกลตัวเมืองหน่อย
อ่า ครับ
แล้วก็นั่งรถไฟอย่างเงี้ยความเร็วสูงเข้ามา
อ่า อ๋อก็สนามบินสุวรรณภูมิเรานี่ก็
อย่างเงี้ย
ใช้แบบนั้น คือใช้ Airport Link
เราไม่ต้อง
ถูกครับ
เพื่อบริการ ผู้โดยสาร
เพื่อเอาคนออกจากสนามบินโดยเร็วเข้าตัวเมืองสำหรับคนที่
อ่า อ่า
ง่วง
ไปเอง
อ่า
ง่วงพยายามลืมตาไว้
ก็ตอนพ่อไปปักกิ่งก็เป็นแบบนั้น
ง่วงก็ไปส่งคุณย่าแล้วก็
ครับ
เขาก็จะ
เดี๋ยวขึ้นรถก็หลับ
นิดๆหน่อยๆแล้วเหรอ
ไล่เราออกไปขึ้น รถไฟปุ๊บมันก็ปื๊ดไปแล้ว
เดี๋ยวก็หลับ
ครับ
ขึ้นรถก็หลับแล้ว
แล้วออกเร็วเร็วมากเพราะรถ
แล้วก็จะหลับแล้วไอ้นี้ก็จะไม่
รถระบบรางเนี่ย
ไอ้ดีก็จะไม่ตื่นอีกเลย
มันสามารถขนผู้โดยสารได้จำนวนมากใช่ไหม
จะไม่ตื่นอีกต่อไป
ครับ
ไม่อยากตื่นแล้ว
แล้วก็จริงๆแต่ก่อนดอนเมืองมันก็ไกลแล้วล่ะสมัยที่มันสร้างอ่ะ
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบ้านเรือนก็ตามมา ส่วนใหญ่
ความเจริญก็ตามมาใช่
ส่วนใหญ่พื้นที่รอบๆสนามบินเขาจะจำกัดความสูงไง มันก็เลยต้องสร้างไกลแล้วก็
อ่า
สนามบินมันมักจะใหญ่
ฟัง
จึงใช้ที่เยอะ
ฟัง
ใช่
สร้างใกล้เมืองมันแพงก็เลยไปสร้างทุ่งนานู้น
ใช่
เอาพ่อไปอยู่กับเขา ซองหนึ่งไงไปกันคนละซอง
ไปบอกอ่ะ ก็ตั้งแต่ ดีไม่ทำเสียง
หลับหลับง่วงก็หลับเลยลูกนะเอาพิงไปข้างหลัง
เอาไอ้ดี เสียชื่อบทมาส่งคุณปู่แล้วหลับเนี่ย
อ๋อมันเอาง่วงก็ต้องหลับ
เปล่าไอ้ดีตามปกติเขายังไม่หลับนะเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาต้องทำการบ้าน
หลับ
เขาต้องทำการบ้านเขาต้องดูหนังสือ
ดีหลับง่าย
พรุ่งนี้มีสอบเปล่าลูก ไอ้ดี อ้าว
อ้าวพ่อหยุดไลฟ์แล้วเหรอ
ก็ยังไม่ได้หยุดไลฟ์ก็พูดได้
ถามปู่ว่าลูกพรุ่งนี้มีสอบไหม พรุ่งนี้ยังไม่มีครับ
อีก2 กิโล
อันนี้พ่อถ่ายคลิปใช่ไหม
ถ่ายคลิปไม่ได้ไลฟ์สดไลฟ์สดไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา
ถ้าไลฟ์สดเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย หรือชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อย หรืออย่างไม่นั่นก็1 ชั่วโมงเพราะคนกว่าจะเข้ามาดูนั่นเผลอๆต้องใช้เวลา นานนะครับ
ดีดี
แต่ตอนนี้
ง่วงนะที่ท่าทางแบบนี้
ถ้าเป็นการถ่ายคลิปเนี่ย เสียดายที่ไม่ได้ไปเรียนการตัดต่อ ก็เลย ไม่ได้ เอาเลือกเฉพาะสิ่งที่น่าชมให้ FC ดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ตัดต่อเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราถ่ายยังไงก็ออกไปอย่างนั้นนะครับ
คือไอ้คันข้างๆนี่จะเป็นยังไง
ก็สมมติระวังมีรถ10 ล้อ
คุณย่าบอกว่าโปรดระวังข้างซ้ายมีรถ10
ยาว
ล้อ
คันยาว
แต่ อยู่ดีก็หลับแล้ว
อ้าว หมดเวลาซะอีกแล้วหมดเวลาซะอีกแล้ว นะครับ หมดเวลาซะอีกแล้ว ก็ เขาบอกว่าลาดกระบังตรงไป
ตรง
นะครับลาดกระบังตรงไปวันคลิปนี้ก็ขอลงแค่นี้นะครับขอลงแค่นี้ ก็รู้สึกว่า
จะไม่มี episode 4แล้วนะคะ
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
ก็ ช่วย ติดตามช่องค้ำคูณ194
194
Thawin
Thawin
และช่อง
และช่อง
ชาวลาแม่กระต้อย
ตะวันและแม่กระต้อย
นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
และ Subscribe
และ Subscribe กดให้เป็นสีดำเลยนะครับ
ในเจ็ด แล้วก็ชอบคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ว่าไงกดไลค์กดแชร์และกด ชอบติดตามด้วยนะครับ ก็ขอลง
บ๊ายบา
ไลค์แค่นี้นะครับ
ย
คุณ
นี่มันคือ
ไอดีก็ตอบว่าบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ไอดีนี่เป็นคนเก่งมากสามารถโต้ตอบกับฝรั่งได้ โอ้ชอบสุดยอดสุดยอดครับสวัสดีครับ